ครับ ถ้าเราต้องการที่จะปรับตรงนี้ ตรงที่คันโยก ถ้ามันโยกขึ้นมาเราต้องใช้แรงเยอะครับ เราใช้ตัวประแจ หกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งมีแถมไปด้วยกับตัวรถนะครับ มันจะเป็นไซส์ขนาดที่2 ทีนี้เวลาเราที่ต้องการที่จะคลายให้มันใช้แรงน้อยลง เราเอาลงมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราใช้ ตรงนี้ครับ ถ้าเราคลายออกก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานิดหน่อยครับ แค่นิดหน่อย ถ้าเราก็ลองกลับเข้าไป ล็อกดูครับ มันจะใช้แรง น้อยลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเบาอีก เราก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาอีกนิดหน่อย ครับ แล้วก็ล็อกดู ทีนี้จะง่ายละ แล้วก็ล็อก เรียบร้อยครับ